ถ้าไม่ดีมันจะเก็บไว้เลย <laughs> ใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว เลขาผมกำลังนั่งง่วนอยู่ส่งใครเนี่ยนี่ส่งใคร
ส่งใครก็ไม่รู้
ส่งใครก็ไม่รู้นะอ่ะพวกแผงมือสองที่อยู่เนี่ยครับ ที่อยู่เนี่ยอยู่เต็มไปหมดเลยเนี่ยกองอยู่เต็มไปหมดเลยเนี่ยเนี่ยกองเต็มไปหมดเลยเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยอ่า พวกก็บอกว่าเอ้ย ดีทำไมทำไมจานจานเก็บแผงมือสองไว้อ่าเก็บแผงมือสองไว้ ผมบอกเลยว่าพวกนี้แผงโคตรดีนะนะครับ แผงโคตรดีทั้งนั้นเลยเพราะถ้าคนดูดูผลึกเป็นจะมองปราดเดียวเนี่ยจะรู้เลยว่าเจ๋งไม่เจ๋งอ่าจะเจ๋งไม่เจ๋งอย่างเงี้ยมองเงี้ยฟับ เราก็จะรู้เลยเฮ้ยนี่เจ๋งเว้ยเฮ้ยโอ้ยแม่งแม่งนั่นเจ๋งเว้ยเจ๋งเว้ยแต่เราไม่ได้อิงอิงที่รูปลักษณ์เออไม่ได้อิงที่รูปลักษณ์สองบัตบาสามบัตบาอะไรเงี้ยอ่ะดังนั้น จะพิสูจน์ยังไงก็ต้องเอามา test แผงกันนะเอาเอามา test แผงกันนี่เลยครับแผงอันนี้เป็นแผงมือสอง สองร้อยห้าสิบวัตต์ของ ที่ผมเก็บไว้อ่าที่ผมเก็บไว้อันนี้เป็นแผงที่เขาขายกันตามท้องตลาดสามร้อยวัตต์นะสามร้อยวัตต์อันนี้ก็เป็นแผงมือสองที่ผมเก็บไว้อ่าที่เก็บไว้ดูสีก็จะต่างกันอะไรไหม นะดูสีก็ต่างกันละต่างกันแล้วเห็นป่ะต่างกันแล้วสีสีไหม สีก็จะต่างกันแล้วอ่ะหันหน้ามาดูกันหน่อยอันนี้เป็นเกร็ดความรู้ที่จะมอบให้นะครับที่จะมอบให้บอกเลยคลิปนี้ไม่ลบนะอ่าคือคลิปนี้ไม่ลบเพราะไม่ใช่คัมภีร์ยุทธอะไรที่มันล้ำค่าอะไรมากมายผมสอนไปนมนานกาเลแล้วเรื่องการดูแผง แต่ว่าคุณก็ต้องมองให้ออกนะแต่ผมไม่สอนซ้ำเรื่องการดูแผงแล้วกันแต่ผมค่อยเทสให้ดูเลยแล้วกันว่าไอ้ที่ผมเก็บเอาไว้เนี่ยเนี่ยเก็บเก็บเก็บไว้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้เก็บเต็มไปหมดเลยเนี่ยบอกเลย ระดับเจ๋งๆงั้นอ่ะอืมเพราะว่าเป็นเป็นแผงที่ไม่ใช่ว่าเป็นแผงที่เขาขายกันแบบทั่วไปไม่ใช่เป็นแผงมือสองที่ผมเก็บไว้แล้ว แล้วมัน พูดง่ายๆอ่ะ เข้ามือหนึ่งอ่ะอืมคุณภาพมือหนึ่งอ่ะอ่าคุยเลยแล้วกันเข้าคุณภาพมือหนึ่งอ่ะแต่อันเนี้ยจะมาแสดงให้ดูว่าเราเนี่ยกำลัง test เรื่องราวบางอย่างให้ดูอ่า test เรื่องราวบางอย่างให้ดูว่ามือสองที่ดีเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็มือสองที่ กำลังตกไปเนี่ยมันจะเป็นยังไง ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอ่ะอุปกรณ์ test ไม่มีอะไรมากมีอาสาสมัครอยู่ ไม่อาสาสมัครหรอกทีมงานผมเอง ไม้ บรรจภักดีนะครับอ่าไม้บรรจภักดีทีมงานลุยติดตั้งวัดโวลต์กันก่อนโวลต์โวลต์ลอยกันก่อนอันนี้แผงสองร้อยห้าสิบวัตต์นะครับเอามือสองมือสองจริงอ่ะดูเนี่ยไม่เชื่อไปดูเนี่ยนี่อ่ะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม เนี่ยดูดิพวกผมทำกันไว้เห็นไหม ย้ำบงย้ำบานี่อ่าทำเป็นมือสองเป็นแผงมือสองขนาดสองร้อยห้าสิบวัตต์ อ่าขนาดสองร้อยห้าสิบวัตต์นี่สองร้อยห้าสิบวัตต์เดี๋ยววัดโวลต์ลอยกันก่อน แผงโซล่าของแผงมือสองเนี่ยส่วนใหญ่ส่วนใหญ่โวลต์ลอยก็อยู่ประมาณสามสิบต้นๆ นะครับสามสิบต้นๆอ่ะเราวัดโวลต์ลอยกันก่อนโวลต์แบบไม่ต้องต่อโหลดกันก่อน ไม่ต้องต่อโหลดนะไม่ต้องต่อโหลดกันเลย วัดกันให้ดูว่าโวลต์เท่าไหร่ แผงโซล่าเขาวัดตอนไหนแล้วคุณก็คอยดูแล้วกันนะครับอ่ะคอยดูกันฟึบปั๊บอันนี้วางมั่วซั่วนะวางมั่วซั่วเลยอ่าตอนนี้โวลต์ลอยอยู่ที่สามสิบสองนะครับก็ปกติของแผงสองร้อยห้าสิบวัตต์ใช่ไหมอ่ะก็สาม สามสิบสองเหมือนกันอันนี้แผงของ ของโกดังผมเป็นแผงมือสองเหมือนกันอ่ะคราวนี้ ต่อโหลดดีกว่าได้ไม่ต้องย้ายปั๊มสามสิบสองโวลต์นะจำไว้นะสามสิบสองโวลต์นะอ่าสามสิบสองโวลต์อ่ะ ลองลองดูปึ๊ก จับดูชึบนี่วัดปื๊ดปื๊ดอันนี้คือพัน พันต่อกับโหลด แล้วเรามาวัดดูว่าตอนที่มันต่อโหลดแล้วเนี่ยจากสามสิบสองโวลต์เนี่ยมันจะตกไปเหลือเท่าไหร่ อ่าอันนี้ปั๊มเดี๋ยวก็เริ่มทำงาน อ่ะปั๊มทำงานแล้วนะ นี่ปั๊มทำงานแล้ว เรามาดูว่ามันตกไปเท่าไหร่ เหลือประมาณ ยี่สิบเท่าไหร่เดี๋ยวให้มันรันเต็มที่ก่อน ยี่สิบเก้า แหมอยู่ที่ยี่สิบเก้าต่อโหลดนะ จากสามสิบสองเนี่ยตกมาที่ยี่สิบเก้า นะสามสิบสองเนี่ยตกมาที่ยี่สิบเก้าก็โวลต์ลอยมันก็สามสิบสองอยู่แล้วตกมาเท่ากับใช้งานจริงก็ยี่สิบเก้า เท่ากับว่าแผงตัวนี้เนี่ยแผงตัวเนี้ย พูดง่ายคือเหมือนแผงใหม่อ่ะอ่าคุยง่ายๆเนี่ยเหมือนแผงใหม่อ่ะเดี๋ยวเราช็อตแอม ช็อตแอมกันหน่อยช็อตแอมกันหน่อย อ่ามาช็อตแอมตัวนี้ มาช็อตแอมมาช็อตแอม มาช็อตแอมดูช็อตแอมช็อตแอม แดดตามสภาวะมั่วๆนี่แหละไม่ต้องคิดเยอะคิดแยะอะไรมากมายหรอกเออ แล้วคุณก็จะได้เก็บความรู้ไปว่าเอ้ย การตัดสินใจเลือกซื้อของคุณเนี่ยมันมันโอเคไหมอ่ะช็อตแอมปึ้ง ตอนนี้ แอมที่ไม่ได้ตั้งตามมุมนะอ่าแอมที่ไม่ได้ตั้งตามมุม ก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดสอง แอมป์ นี่ เจ็ดจุดสอง แอมป์ยังไม่ตั้งตามมุมนะถ้าเอียงตามมุมเป๊ะนี่ไปแปดแล้วนะอ่ะโอเค มองดูก็เฮ้ยช็อตเจ็ดแอมป์นี่ว่ะแต่พอต่อโหลดแล้วแรงดันมันตกมา เหลือยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าอ่าจากสามสิบสองนะจากสามสิบ สามสิบ สามเอ็ดเนี่ยสามสองให้สามสองแล้วตกมาประมาณยี่สิบเก้า อ่ายี่สิบเก้าโดยประมาณนะอ่ะมาดูแผงทั่วไปมั้ง แผงทั่วไปที่เขาเอามาขาย ที่บอกราคาถูกเออราคาถูกอ่ะเราวัดโวลต์ลอยกันก่อน อ่ะวัดโวลต์ลอยกันก่อนนี่คือแผงทั่วไปแหมดูก็รู้แล้วมั้งเนี่ยแผงเนี้ยใช่ไหมเอออ่ะเรามาดูว่าโวลต์มันเท่าไหร่มองดูปั๊บ เขาพูดว่าไงเฮ้ยแผง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ว่ากันไปนะ พอคงพ่อค้าเราก็ไม่ว่ากันแหละเออ โวลต์เป็นไง อยู่สามสิบเจ็ดเออเว้ยเฮ้ยไม่ฮะแต่แผงพวกเนี้ยแรงดันมันต้องอยู่ประมาณ เกือบเกือบสี่สิบอ่ะ เออประมาณสามแปดสามเก้าก็ยังดีสามเจ็ดนี้ยังอยู่ค่อนข้างที่จะต่ำลงมาแล้วนะอ่าคราวนี้เรามาต่อโหลดกันดีกว่าจากสามสิบเจ็ดโวลต์นะครับ ดูไว้นะสามสิบเจ็ดโวลต์ นี่สามสิบเจ็ดโวลต์ อ่ะปึ๊บวิ่งเข้ามาปั๊บต่อฟ้าบวิ่งเข้าไป เดี๋ยวเอาโวลต์มิเตอร์จับปั๊บ จับปั๊บเข้าไป จับดิ อ่า สามเจ็ดนะจำไว้นะสามเจ็ด อ่า โอเคยังต่อแล้วนะ จากสามสิบเจ็ดโวลต์เวลาต่อโหลดแล้ว เหลือยี่สิบแปด ไอ้เหี้ย แผงสองร้อยห้าสิบวัตต์กูยังดีกว่าเลย คือแค่นี้แผงสองร้อยห้าสิบวัตต์ที่อยู่ในโกดังเนี่ยยังดีกว่าเลยเออเนี่ยตกเหลืออะไรยี่สิบแปด เนี่ยยี่สิบแปด ยี่สิบแปดโวลต์จากสามสิบเจ็ดโวลต์นะจากสามสิบเจ็ดนะ จากสามสิบเจ็ด ตกเหลือ ยี่สิบเจ็ดละโอ้ดึงโหลดแล้วพอดึงเต็มกำลังแล้วเหลือยี่สิบเจ็ด หายไปประมาณสิบโวลต์อ่ะอ่าจากสามสิบเจ็ดที่วัดไว้เนี่ยหายไปประมาณสิบโวลต์แต่ตัวนี้เนี่ยหายไปนิดเดียวจากสามสิบกว่าเนี่ย แผงนี่สองร้อยห้าสิบวัตต์นะเดี๋ยวหาว่า เอาแผงเอาแผงเท่ากันมาลองเนี่ยแผงไม่เท่ากันนะไอตัวนี้สองร้อยห้าสิบวัตต์ที่ผมผมเก็บเล่นเอาไว้แต่ตีเป็นแผงมือสองนะแต่เป็นแผงเป็นแผงมือสองเกรดแบบ เกรดร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะอืมเกรดร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะเกรดเซลล์แผงในร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เห็นความแตกต่างแล้วนะเห็นความแตกต่างแล้วบอกเอ้ยโวลต์มันก็ ตกเท่ากันนี่นาจารย์ใช่ป่ะบอกโวลต์ตกเท่ากันนี่นาสองร้อยห้าสิบวัตต์ ตกลงมาก็เหลือยี่ยี่แปดยี่เก้าไอ้นี่ก็เหลือยี่แปดยี่เก้านะ ไอ้นี่ก็ยี่แปดยี่เก้า ไอ้ไอ้นี่ก็ยี่แปดยี่เก้าดูแล้วก็ไม่หนีกันแต่คุณต้องดูด้วยว่าของผมอะแรงดันสามสิบกว่าโวลต์อ่าสามสิบกว่าโวลต์สามสิบต้นต้น อ่าโวลต์นะสามสิบต้นต้นแต่พอดึงโหลดแล้วตกออกมาเหลือยี่สิบเก้าหายไปเท่าไหร่สองโวลต์ ไอ้นี่แรงดันเท่าไหร่สามสิบเจ็ด อ่าสามเจ็ดสามแปดพอดึงโหลดปั๊บ ตกลงมาเหลือยี่สิบเจ็ดหายไปสิบโวลต์กว่าโอ้โห อันนี้คือส่วนที่หนึ่งเดี๋ยวก็หาว่าแผงทุกแผงก็เป็นแบบนี้อ่ะงั้นมาดูแผงมือสองที่กุ๊กไก่เก็บไว้บ้างอ่ะมาดู มาดูแผงมือสองที่ไก่เก็บไว้ ว่ามันจะแตกต่างกันขนาดไหนอ่ะลองดูไอ้นี่วัดเท่าไหร่นะโวลต์ลอยเท่าไหร่นะ สามเจ็ด อ่าสามเจ็ดไอ้นู่นวัดโวลต์ลอยได้สามสิบต้นต้นตกไปสองโวลต์ใช่ไหมอันนี้แผงที่เขาขายขายทั่วไปขายทั่วไปบอกเฮ้ยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์วัดโวลต์ให้ดูวัดอะไรให้ดูช็อตแอมให้ดูเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาช็อตแอมนี่ก่อนเอาช็อตแอมนี่ก่อนเดี๋ยวช็อตแอมนี่ก่อนอ่าช็อตแอมนี่ก่อนอ่าช็อตแอมช็อตแอม ช็อตแอมปึ้งอ่าช็อตแอมนะ อ่าช็อตแอมปึ๊บ อ่ะดิช็อตมันโอเคเลยปั๊บ นะ อันนี้ได้ละ หกจุดเก้าหนึ่งก็ตีเกือบเจ็ดเวลาช็อตแอมมันใช่ไหมก็ดูดูใกล้เคียงกันเอ้ยดูก็เหมือนกันทุกอย่างเหมือนกัน แต่ไม่เหมือนตอนดึงโหลดแล้วนะนี่เอาสองร้อยห้าสิบวัตต์มาเอามาประชันนี่ยังแดกขาดแล้วนะอ่าแล้วดู แผงที่กุ๊กไก่เก็บไว้ว่าแผงมันดีขนาดไหนอ่าบางคนบอกว่าผลึกไม่สวยผลึกดีต้องสีเดียวกันอ่านี่ไงสีเดียวกันมึงอ่ะมึงเอาไปเถอะอ่านี่อันนี้ผลึกไม่ดีเราเก็บไว้ที่เขาบอกไม่ดีเราเก็บไว้ดูความลายครับความลายอ่าความลายอ่ะวัดโวลต์ลอยกันก่อน วัดโวลต์ลอยกันก่อนดูมุมด้วยนะ วางคนละเรื่องนั้นที่ดวงอาทิตย์อยู่นู้นนะ ดวงอาทิตย์อยู่ฝั่งนู้นไอ้แผงนู้นรับมุมดีกว่าไอ้แผงนี้รับมุมน้อยกว่านะเพราะมันเอียงมาทางนี้นะไอ้นั่นเอียงรับรับหน่อยหนึ่งนะไอ้ ไอ้นี่เอียงไม่รับอ่ะมาดูโวลต์ลอยกัน โวลต์ลอยของผมเนี่ย สามสิบแปดอ่าโวลต์ลอยก็ชนะละใช่ไหมโวลต์ลอยเนี่ยโวลต์ลอยเนี่ยก็ชนะแล้วไอ้นี่สามเจ็ดนะขนาดขนาดเอียงตามมุมนะสามเจ็ดผมสามแปดกว่านะสามแปดนะดูก็ไม่ต่างใช่ป่ะดูก็ไม่ต่าง อ่ะอยากรู้ดึงโหลดกัน มาดึงโหลดกันปื๊ด มาดึงโหลดกันไอ้นั่นพอดึงโหลดแล้วตกเหลืออะไรยี่สิบเจ็ดใช่ไหมหายไปประมาณสิบโวลต์ใช่ไหม อ่าหายไปสิบโวลต์นะหายไปสิบโวลต์ แล้วเดี๋ยวมาดูแผงที่กุ๊กไก่เก็บไว้เนี่ยเบิกบานเนี่ยเต็มไปหมดเนี่ยอ่า ที่เก็บไว้เนี่ย มือสองเหมือนกันแต่มันต่างกันคนดูเป็นหรือไม่เป็นอ่ะอ่ะปั๊มทำงานแล้วฟึบ อันนี้ใส่ปึ๊บเข้าไปปั๊บนี่ ใส่ชึบเข้าไป ปั๊บจากสามสิบแปด ตกลงมาเหลือแค่ สามสิบสี่ เห็นไหม โวลต์เห็นไหม ต่อมาปั๊บเห็นไหม จากสามแปดตกลงมาเหลือสามสี่ เห็นเปล่า สามสี่สามห้า โว